กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็น ฉันเดิน
สวัสดีครับ ผมอินทรีย์ปรีชัยเขาค้อนะครับ มื้อนี้ท่านที่เอามักฟักไปปลูกนะครับ ฟักแม้วนี่ครับ ปลูกแล้วก็ต้องรดน้ำนะครับ นี่ยอดก็จะออกมาให้กินแบบนี้ ตอนนี้ครับมะเขือเทศราชินี ปลูกไว้นะครับ กินดิบกันเลย ครับ นี่คือยอดฟักครับ นี่ ยอดฟัก นี่เนี่ย โดนแล้ว ปลอดภัยปลอดสารพิษ 085-7312875 ที่เอามักฟักไปปลูกไปดูวิธีว่าปลูกแบบไหนอีบอก ครับ และนี่คือหน่วยมันเนี่ย หน่วยที่มันอาพร้อมที่ไปปลูกปลูกกับปลูกแบบนี้ครับ ขุดดิน จิ้มมันลงไป ตั้งไว้ซื่อๆเดี๋ยวมันก็ออก แล้วก็มาทำค้าง เชื่อมเหล็กเห็ดค้าง เพื่อให้มันขึ้นมาแล้วเราก็ตัดตรงนี้ โอเคครับ นี่คือการปลูกมักฟักแม้วของผมท่านที่เอาไปปลูกนะครับ ก็ขึ้นถึงได้แล้ว โทรมาว่ากัน 085-7312875 ไปเป็นงานต่อ พัน 2,000
โอ้ย โดนปล้น